นี่คือที่พัก ของสามเณรที่จะ เข้าทำการอบรมระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 21 ตุลาคม เป็นสถานที่พัก ของสามเณร ทั้ง 124 รูป เป็นที่พักของ ด้านล่างของหอประชุม ซึ่งจัดให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีบาตรมีหมอนมีที่นอน มีตะกร้า ให้เกิดความเป็นระเบียบ